สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้หญิงก็จะมารีวิวอาหารเสริม Balance Y ตัวนี้นะคะ ก็คืออยากจะบอกเลยว่าแต่ก่อนหน้านี้นะคะ หญิงมีปัญหาช่องคลอดหลวมไม่ฟิตนะคะ ช่องคลอดแห้งนะคะ ก็คือแสบเจ็บนะคะ เวลามีอะไรกับแฟน เวลาทำการบ้านกับแฟนนะคะ ก็คือค่อนข้างเจ็บพอสมควรนะคะ เพราะว่าช่องคลอดมันแห้งไม่มีน้ำหล่อลื่นนะคะ แล้วก็ที่หนักกว่านั้นนะคะ เป็นตกขาวด้วยนะคะ คือเป็นหลายอย่างมากนะคะ ไปหาหมอมาแล้วก็ไม่หายนะคะ หมอก็ให้ยามาทานไม่หายนะคะ แล้วก็เลยลองหาข้อมูลนะคะ ทางอินเทอร์เน็ตดูนะคะ ก็ใช้มาหลายยี่ห้อไม่เห็นผลนะคะ แต่ว่าพอลองทานตัวนี้นะคะ เห็นผลนะคะ หญิงทานไปหนึ่งกล่องนะคะ รู้สึกได้เลยว่าภายในกระชับขึ้นนะคะ แล้วก็ช่องคลอดที่หลวมแห้งเนี่ย เอ่อไม่แห้งนะคะ มีน้ำหล่อลื่นมากขึ้นนะคะ ตกขาวเนี่ยก็ลดลงมากเลยนะคะ หลังจากนั้นหญิงก็ทานไปหนึ่งชุด อีกหนึ่งชุดนะคะ ก็คือหายไปเลยนะคะ พอหยุดทานก็ไม่กลับไปเป็นอีกเลยนะคะ ก็คือหญิงแนะนำตัวนี้เลยนะคะ Balance Y นะคะ ใครที่มีปัญหาเดียวกันกับหญิงหญิงแนะนำตัวนี้เลยค่ะ เห็นผลแน่นอนนะคะ